ขายถึงกี่โมงคะพี่อู๊ดจ๋า
ก็ประมาณบ่าย 2ก็หมดแล้ว
โอ้ เริ่มขายแต่กี่โมงคะ
ออกจากบ้านก็10 โมง
10 โมงทุกคน บ่าย 2หมดแล้วแสดงว่าขายดีมาก เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะทุกคน อร่อยไม่ต้องปรุงเลย สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนขาตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่สวนสาธารณะหนองสิมอุดรธานีจ้าวันนี้นะคะหยินจะพาทุกคนไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ซึ่งเป็นรถพ่วงข้างนะคะ ทุกคนหากินยากมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วจะเจอแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ทุกคน เห็นได้ยินข่าวมาบอกว่าเขาจะขายเส้นนี้นะคะ เส้นหนองสิมแวร์ซายไปจนถึงเส้นทางสามพร้าวเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่เป็นรถซาเล้งแบบนี้ค่ะ ทุกคนเป็นรถพ่วงข้างนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็น รถก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะแต่วันนี้เรามาเจอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ทุกคนที่แบบว่าตามหามานานนะคะ อันนี้เนี่ยคือเราขับรถตามหาเลยเพราะว่าเราอยากกินมาก นี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่อูดครับ
อะไรนะคะ
พี่อูด
พี่อู๊ดนะคะนี่ขายมานานหรือยังจ๊ะพี่อู๊ดจ๋า
ขายมาได้ปีกว่า
ปีกว่าส่วนใหญ่แล้วพี่อู๊ดจะขายเส้นไหนคะ
เส้นสามพร้าวแยกสามพร้าวทางแยกสามพร้าว
อ๋อพี่อู๊ดจะขายเส้นสามพร้าวนะคะ ทุกคนครับ
ขายตามบริษัทส่วนมาก
อ๋อตามบริษัทไปทางวิทยาพันธ์นะคะ ทุกคนสามารถอุดหนุนพี่อู๊ดได้นะคะ
ยาพัน
น้ำซุปหอมมาก เมื่อกี้เปิดหม้อขึ้นมาก็คือแบบกลิ่น ตุ๋นอะตุ๋นไก่ก็คือแบบหอมมากๆเลยค่ะ นี่เลย มีเส้นอะไรบ้างคะพี่อู๊ดจ๋า
มีเส้นเล็กเส้น หมี่ขาว บะหมี่เหลืองวุ้นเส้นมาม่า
โอ้โห เส้นหลากหลายมากนี่เลยค่ะ มีมาม่า มีเหลือง แล้วก็มีขาว มีเส้นเล็กด้วย
มีวุ้นเส้น
โอ้โห เขาตุ๋นเป็นไก่เป็นหม้อๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีปีกไก่ด้วยนะคะ ขายราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่จ๊ะ
40 บาท
40 บาทไม่แพงเลยเขาบอกว่า
นะ
อันนี้ก็คือเขาจะกินใส่ถ้วยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่บางคนเขาก็เอาถ้วยมาใส่เอง
พนักงานบริษัทเนาะเขาจะกินแบบใส่ถ้วยโฟมนะคะทุกคน
ถ้วยโฟมบ้างบางคนก็เอาถ้วยมาเอง
เอาเป็นเส้นเล็กค่ะพี่อู๊ดจัดมาเลย เส้นไหนขายดีคะ
ส่วนมากเขาก็กินเส้นเล็กกัน
เส้นเล็กเนาะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่เขากินกับอันนี้ด้วยนะทุกคนใช่ไหมคะ
แคบหมู
อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะคะอันนี้ห่อละ5 บาทเนาะหรือ10
5 บาท
บาท
5 บาท
5 บาท ราคาย่อมเยาวมากเลย
ครับ
ปกติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเริ่มขาย50 บาทกันแล้วนะพี่โอ๊ตยังคงที่40 บาทอยู่เลย
ครับ พิเศษ 50
<laughs> ขายถึงกี่โมงคะพี่อู๊ดจ๋า
ก็ประมาณบ่าย 2ก็หมดแล้ว
โอ้ เริ่มขายแต่กี่โมงคะ
ออกจากบ้านก็10 โมง
10 โมงทุกคน บ่าย 2หมดแล้วแสดงว่าขายดีมาก ก็คือจะตะเวนไปเส้นแวร์ซายหรือเปล่าคะ เส้นแวร์ซายเข้าทางสามพร้าวเนาะ
ไปแวร์ซายก็ผ่าน ถ้าไม่หมดก็ผ่านเลย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ผ่านมันจะหมดก่อน
โอ้10 โมงบ่าย 2หมดแล้วก็คือแบบขายดีอ่ะ
ครับ
ขายมาปีกว่าแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่เวลาเรียกลูกค้าเขาจะเรียกแบบนี้ อ้าวไม่ดัง
ข้างล่าง
นี่เป๊กเป๊กนี่ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกต้องเป็นแบบนี้นะคะ บางเจ้าก็จะแบบเคาะไม้เนาะป๊อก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 แต่อันนี้เราใช้แบบ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่ <laughs> บีบแล้วปิ๊กเป๊กปิ๊กเป๊ก
ส่วนมากมันจะเจ้าประจำวิ่งจากขาประจำเขาก็รู้แล้ว <laughs> ไม่ต้องบีบ
ต้องใช้เสียงเดิมด้วยนะ
ครับผม
<laughs> ไม่งั้นจะจำไม่ได้ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วจ้าโอ้ นี่นะคะ แล้วเรามาปรุงกันจ้า เดี๋ยวก่อนที่จะปรุงนะคะ เราจะ ขอชิมน้ำซุปหน่อยว่าเด็ดขนาดไหนนะคะ โอ้โหแบบว่าสีน้ำซุปก็คือแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ อุ้ย ไม่ปรุงเลยก็ได้นะเนี่ย คืออร่อยแล้วอ่ะ อุ้ยน้ำซุปอร่อยมาก อุ้ยมีผักด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่เลย มีถั่วงอก มีมะระด้วยมะระสดนะคะ แล้วก็เป็นกะหล่ำแล้วก็โหระพา อันนี้อัดน้ำแข็งใส่กล่องมาให้เรียบร้อยแบบเย็นๆเลย แบบสดๆเลยนะคะ เฮ้ยไม่อยากปรุงเลยอ่ะเพราะว่ามันอร่อยแล้ว
ใส่พริกก็ได้
<laughs> ใช่
ใส่พริกก็ได้
มา อันนี้คือเรากวักให้พี่อุ๊ด จอดข้างทางเลยค่ะทุกคน เจอที่ไหนแวะที่นั่นเลยได้เลยนะคะ เจอก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่ไหนสามารถ กวักมือเรียกให้จอดได้เลย เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะทุกคน อร่อยไม่ต้องปรุงเลย แนะนำเลยนะคะทุกคนค่ะ เราจะเจอพี่อู๊ดได้ก็เส้นสามพร้าว จากบางศินาไปสามพร้าวนะพี่เนาะไปทางวิทยาพันธ์นะคะทุกคนค่ะ กวักมือเรียกได้เลยถ้าเจอ แบบนี้นะเป๊กเป๊กเป๊กแบบนี้สามารถเรียกได้เลยนะคะอร่อยเด็ดจริงๆค่ะทุกคนไก่ตุ๋นเขาก็อร่อยมากๆน้ำซุปเนี่ยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อู๊ดมากเลยจ้าขอให้ขายค่ะ
ครับผมครับ
ขายดี
ครับ
เฮงๆนะคะเขาขายดีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือทำเองเลยใช่ไหมคะ โอ้
ธรรมดา
ธรรมดา
หมูก็มี
นะ
บางคนไม่กินไก่
แต่ก็ น้ำไก่มันคงอร่อยมั้งนะ
ครับ ไม่ไก่เลย
ให้เป็นเนื้ออย่างเดียวใช้ได้ ของมะระมึงเนาะ
มะระต้องหยิบ
นะ
หยิบใส่ถุงเอา
อะไรนะ
นี่ครับ
อ๋อมีหมูด้วยเหรอคะ
มี
หม
บางคูนเขาไม่กินไก่
อ๋อ
เขาเอาหมู บางคนเขากินไก่เบื่อ เขาอยากกินหมูก็มี
สะอาดดี
ค่ะ
นะ
ดูสะอาดสะอาดเนาะ
เออเพราะผมมองมา